สวัสดีครับผมคิดว่าหลาย ๆ ท่านนะครับคงเคยประสบอาการมึนหัวนะครับ หรือบางท่านเนี่ยมีอาการมึนทั้งวันเลยนะครับหรือบางคนก็มีหน้ามืดง่ายนะครับวูบง่ายมึนหัวตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะทำยังไงก็ไม่หายนะครับแล้วก็อาจจะคงเคยได้ยินมาว่าอาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอนะฮะแล้วทำยังไงดีถึงจะหายนะครับแล้วว่ามันเป็นจากอะไรได้บ้างนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราลองมาฟังกันนะครับ ก็พบกับผมนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ สำหรับอาการมึนหัวเนี่ยจริงๆมันก็เกิดได้จากหลายสาเหตุเลยนะครับ อาการที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยก็เป็นข้อหนึ่งนะครับคำถามคือ อาการพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยมันคืออะไรกันแน่แค่ไหนถึงจะเรียกว่าเพียงพอนะครับก็ข้อแรกเราต้องลองดูก่อนว่าพักผ่อนของเราเนี่ย ส่วนใหญ่จะแนะนำว่าเกี่ยวข้องกับการนอนหลับนะครับถ้าเรานอนหลับเนี่ยน้อยมากเลยเช่นว่าเรานอนวันละ4ชั่วโมงอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งทำให้เรามีอาการมึนหัวหรือเพลียในช่วงกลางวันได้นะครับแต่ว่าถ้าเรานอนปกติ 7-8 ชั่วโมง9ชั่วโมง10ชั่วโมงแล้วในวันเสาร์อาทิตย์เรานอนนานกว่านั้นซะอีกเนี่ยแต่ก็ยังมึนหัวทั้งวันนะฮะเพลียหรืออะไรพวกนี้ไม่หายสักทีนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเราต้องไปดูนะครับว่าการนอนหลับของเราเนี่ยคุณภาพของการนอนหลับเรามันดีหรือเปล่านะครับเช่นบางคนเนี่ยมีสิ่งรบกวนในเวลากลางคืนบ่อยๆเช่นมีแสงในห้องนะฮะมีเสียงทำให้เราตื่นบ่อยต้องไปเข้าห้องน้ำบ่อยๆอะไรพวกนี้เนี่ยฮะก็อาจจะทำให้เราพักผ่อนได้ไม่เพียงพอต่อให้เรานอนเยอะก็ตามนะครับตรงนี้เป็นเรื่องของการนอนหลับที่ต้องไปแก้ไขปรับสภาพแวดล้อมต่างๆอย่างที่ผมเคยได้กล่าวไปในวิดีโอก่อนๆหน้านี้นะครับ นอกเหนือไปจากนี้ได้บางคนมีการหายใจที่ผิดปกติในขณะหลับนะครับโดยส่วนใหญ่ที่เราเจอก็คือนอนกรนนะครับ จริงๆนอนกรนเนี่ยบางท่านอาจจะสงสัยเอ๊ะมันก็แค่นอนแล้วมีเสียงดังออกมากรนเสียงดังเนี่ยมันไม่น่าจะเกี่ยวข้องอะไรกันนะฮะจริงๆมันค่อนข้างเกี่ยวเลยทีเดียวคือการนอนกรนเนี่ยมันเป็นการที่ร่างกายเราไม่สามารถที่จะเอาอากาศเข้าไป ในปอดเราได้อย่างเต็มที่นะครับมันก็เลยจำเป็นจะต้องมีการหายใจเอาลมเข้าไปอย่างเต็มที่ก็เกิดเสียงกรนขึ้นมานะฮะโดยเฉพาะพวกที่มีทางเดินหายใจตีบแคบลงจากภาวะต่างๆนะครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ยบางคนกรนแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่กรนนะครับถ้าเกิดว่าทางเดินหายใจมันถูกอุดกั้น 100% เราก็จะมีการหยุดหายใจทำให้การนอนหลับของเราเนี่ยมันเสียไปอย่างยิ่งเลยเพราะฉะนั้นพวกที่นอนหลับพักผ่อนเพียงพอแล้วแต่รู้สึกว่าตื่นมาตอนเช้าแล้วเนี่ยมันยังมึนหัวมันปวดหัวมันเพลียทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยฮะผมก็แนะนำว่าควรจะไปตรวจการนอนหลับเลยนะครับที่โรงพยาบาลนะครับหรือว่าปรึกษาทางบริษัทต่างๆว่าที่เขามีสามารถตรวจที่บ้านได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ เพื่อดูว่าเรามีภาวะนี้ไหมถ้ามีเนี่ยก็แก้ไขแล้วมันก็จะหายไปนะครับ ส่วนนอกเหนือจากนี้เนี่ย อาการอื่นๆซึ่งทำให้เกิดการมึนหัวได้นะครับเราก็ต้องไปดูกลุ่มที่ทำให้มีเลือดเลี้ยงสมองที่ผิดปกติไปนะครับยกตัวอย่างเช่น การที่มีโรคโลหิตจางนะครับจากสาเหตุต่างๆนะฮะในคุณผู้หญิงก็คือส่วนใหญ่ก็มีประจำเดือนนะฮะอาจจะมีการขาดธาตุเหล็กแล้วก็มีโลหิตจางพวกนี้อาจจะมึนหัวง่ายนะครับทำอะไรก็เหนื่อยนะครับหรือว่าบางคนก็รู้สึกจะวูบง่ายเนี่ยจะต้องไปตรวจดูนะครับว่ามีภาวะโลหิตจางร่วมด้วยหรือเปล่านะครับหรือคนที่มีโรคหัวใจนะครับพวกนี้เลือดไปเลี้ยงสมองก็อาจจะลำบากหน่อยก็จะต้องรักษาโรคหัวใจคนที่มีโรคไต หรือว่ารับประทานยาขับปัสสาวะต่างๆเวลาที่ร่างกายเราขาดน้ำมากๆเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีอาการมึนหัวได้นะครับเนื่องจากว่าน้ำก็เป็นส่วนประกอบของเลือดถ้าเราน้ำไม่พอในร่างกายเนี่ยมันก็ไปเลี้ยงสมองเราได้ไม่ค่อยดีก็จะเกิดอาการมึนพวกนี้ขึ้นมาได้มีอาการวูบง่ายนะครับ แต่ท่านไหนก็ตามนะครับที่อยู่ๆไม่เคยมีอาการมึนมาก่อนแล้วอยู่ๆมันเป็นขึ้นมานะครับหรือมีอาการที่เราวูบไปง่ายๆพวกนี้ควรจะต้องไปตรวจกับแพทย์เลยนะครับเพราะว่าอาการอะไรที่เราไม่เคยเป็นมาก่อนแล้วอยู่ๆมันเป็นขึ้นมากระทันหันเนี่ยมักจะเกี่ยวข้องกับโรคที่มีความอันตรายสูงนะครับยกตัวอย่างเช่นโรคหัวใจหรือโรคที่มีอาการอุดกั้นของ มีลิ่มเลือดอุดกั้นในปอดเป็นต้นนะครับพวกนี้ควรจะต้องไปตรวจนะครับ การมึนหัวเนี่ยควรจะต้องแยกให้ชัดเจนกับอาการที่มีบ้านหมุนนะครับเพราะว่ามันเป็นโรคที่เกิดกันคนละแบบนะครับการบ้านหมุนก็คล้ายๆกับการที่เราอยู่เฉยๆหรือว่าเราหันศีรษะไปสักทางหนึ่งหรือเรากำลังล้มตัวลงนอนเนี่ยเรารู้สึกว่ามันหมุนไปหมดเลยนะฮะอันนี้จะไม่ใช่อาการมึนหัวนะครับเวลาไปพบแพทย์เนี่ยแพทย์เขาจะพยายามวินิจฉัยแยกโรคว่าอาการมึนกับการบ้านหมุนเนี่ย คุณมีอาการไหนกันแน่เพราะว่าการวินิจฉัยรักษาต่อไปเนี่ยมันจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับและอาการบ้านหมุนนี่ก็อาจจะมีได้ตั้งแต่โรคของหูนะครับหรือว่าโรคของทางสมองเองนะครับตรงนี้ก็แล้วแต่ว่าท่านมีอาการทางไหนก็ต้องตรวจรักษาไปในแนวทางนั้นนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอเทปครั้งนี้คงจะมีประโยชน์บ้างนะครับในสำหรับคนที่กำลังสงสัยว่าตัวเองทำไมอยู่ๆมึนหัวมีอาการเวียนหัวพักผ่อนไม่เพียงพอและอาการพักผ่อนไม่เพียงพอเรื่องการนอนหลับเนี่ยนอนดีไหมนะฮะ ถ้านอนไม่ดีก็ลองจัดสภาวะแวดล้อมในการนอนให้เรียบร้อยก่อนนะครับส่วนท่านไหนซึ่งจัดพักผ่อนให้ดีแล้วนอน7ชั่วโมง9ชั่วโมงไม่ดีแล้วเนี่ย ก็ยังมีอาการมึนหัวอยู่พวกนี้แนะนำว่าควรจะไปปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจการนอนหลับดูนะครับว่าการนอนหลับของเราเนี่ยเป็นปกติไหมนะครับเพราะว่าบางคนมีโรคอย่างอื่นร่วมด้วยหรือบางคนมีกรนชัดเจนพวกนี้ก็ควรจะไปตรวจเลยนะครับเพราะว่าการรักษาพวกนี้ก็จะสามารถทำให้อาการมึนหัวอาการเพลียต่างๆพวกนี้หายไปได้เลยนะครับหายไปค่อนข้างเร็วเลยด้วยนะครับบางครั้งเนี่ย ให้คนไข้ อย่างเช่นใช้เครื่อง CPAP ช่วยหายใจในขณะหลับคืนเดียวเท่านั้นคืนต่อมาหายเลยนะครับวันต่อมาก็รู้สึกดีเลยเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยแนะนำว่าควรจะรีบไปตรวจนะครับ หวังว่าวิดีโอครั้งนี้คงเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ได้นะครับขอบคุณมากครับ